สวัสดีค่ะ มาพบกับจิวกูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy โรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี วันนี้จิวก็จะพามาทำข้าวหมกไก่แบบง่ายๆทำเองได้ที่บ้านด้วยหม้อหุงข้าวตัวนี้เลยค่ะ เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลรุ่น อาร์ ซี ห้า เอ็ม เอ็ม รุ่นนี้มาทั้งหมด สาม สีค่ะ สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าหม้อหุงข้าวรุ่น อาร์ ซี ห้า เอ็ม เอ็ม นี้มีดีอะไรแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างไปเลยค่ะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าดิจิตอลจาก TOSHIBA หุงข้าวได้หอมอร่อย เม็ดนุ่มไม่แข็ง เหมาะสำหรับแม่บ้าน มีไว้ติดบ้าน ด้วยระบบการทำงานที่ง่าย ให้คุณได้อิ่มอร่อยในทุกๆมื้อ หม้อในหนาพิเศษ ก้นหม้อหนา สี่ มิลลิเมตร และฐานเอียง หกสิบ องศา ช่วยกระจายความร้อนได้ทั่วถึง หม้อในเคลือบด้วยสาร Healthy Front ข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดง่าย เพิ่มฟังก์ชันสำหรับทำข้าวอบธัญพืช หรือข้าวอบชนิดต่างๆ ทำให้นุ่มอร่อยขึ้น ตั้งเวลาหุงล่วงหน้าได้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมง มีหน้าจอ แอล อี ดี เป็นนาฬิกาบอกเวลา โปรแกรมปรุงอาหารได้ถึง สี่ เมนู หุงข้าวได้ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวต้ม โจ๊ก ก็สามารถทำได้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคุณสมบัติของเขาดีมากๆเลยนะคะ หุงข้าวออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ นุ่มไม่ติดหม้อเลยนะคะสำหรับเมนูนี้จิวถือว่าผ่านมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับข้าวหมกไก่ของเรานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจสินค้านะคะหม้อหุงข้าว TOSHIBA รุ่น อาร์ ซี ห้า เอ็ม เอ็ม นะคะ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หนึ่งสามสองสี่ โทรในกริ้งเดียว หรือจะเข้าไปช้อปปิ้งกันที่หน้าร้านก็ได้นะคะ อย่าลืมเข้ามาช็อปกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอลาด้วยภาพข้าวหมกไก่ยั่วๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จิวด้วยนะคะ กูรูรู้จริง เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ